ข้าวผัดหมูลูกชิ้น ไข่ลงไป ข้าวผัดหมูลูกชิ้นครับผัดให้ลูกสาว เครื่องนี้ปรุงไว้แล้วนะครับผม ลงไปเลยครับ ครับ ต่อครับ ผัดให้ ครับ เสร็จแล้ว ผมก็ใส่น้ำมันหลายนะครับผม ผัดหอม หอมเข่า อร่อยครับ เสร็จเรียบร้อยครับผมข้าวผัด ลูกสาวครับง่ายๆครับ แซ่บๆครับผม